เรียนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบครับ กับผมนายพีรศักดิ์ แซ่หลิมนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการนะครับ ในฐานะคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันมหกรรม กีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตหรือภูเก็ตเกมนะครับผม ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ท่านเรวัต อารีรอบนะครับ เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาในครั้งนี้นะครับผม ตามที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับชมรมเครือข่ายกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับ โดยได้รับการ สนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนทั้งจากกรมพละศึกษาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับผม ในการดำเนินการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเกมนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ รวมถึงเป็นการทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกัน และเสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงครับ สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผม กำหนดจัดกิจกรรม ทั้งหมด 10 ชนิดกีฬานะครับ ประกอบด้วย กรีฑาแบดมินตัน เปตองลีลาศวูดบอล หมากรุกไทย การประกวดแอโรบิกมวยไทย กีฬาตะกร้อคาราโอเกะ และการประกวดแอโรบิก line dance นะครับ ในระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 5 มิถุนายน 2567 ณ สนามกีฬาต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ตนะครับผม และจังหวัดภูเก็ตจะนำ นักกีฬารุ่นผู้สูงอายุบางส่วนนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ณ จังหวัดกาญจนบุรีในระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มิถุนายน หรือเมืองกาญเกมนะครับผม ในการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเกมครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต ชมรมเครือข่ายผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต กับผมในนามของฝ่ายดำเนินการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเกม ขอสนับ ขออภัยครับ ขอสนับสนุน ขออภัยครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ ในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกับผมขอเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเกมในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการจัดการแข่งขันภูเก็ตเกม ทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทางเทศบาลนครภูเก็ตซึ่งเอื้อเฟื้อให้ได้ใช้สถานที่ที่แห่งนี้ ท่านตัวแทนสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตตัวแทนผู้สูงอายุ รวมถึงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการการแข่งขันภูเก็ตเกมที่ได้เชิญผมมาเป็นประธานในวันนี้ ก่อนอื่นผมแสดงความรู้สึกส่วนตัวว่า ในปี 2553 นะครับ 14 ปีที่ผ่านมา อาคารยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่ง ผมเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ประสานงบประมาณมาอย่างเทศบาลนครภูเก็ต ในวันนั้นเราคิดถึงเรื่องของกีฬา แต่ในระหว่างที่ใช้ทั้งกีฬาใช้กิจกรรมอื่นให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต แต่เวลาห่วงวิกฤตโควิดนั้นสถานที่แห่งนี้ได้แปลงจากสนามกีฬามาเป็นสถานที่ฉีดวัคซีน จึงเรียนมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบ ประเด็นต่อมาก็คือต้องขอขอบคุณเทศบาลนครภูเก็ตวันนี้ท่านรองนายก ซึ่งมาเป็นตัวแทนท่านนายกสาโรจน์ แล้วตัวแทนของสมาคมกีฬาสมาคมทุกสมาคมที่ให้จัดเกิดการแข่งขันในวันนี้ได้นั้น นอกเหนือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ช่วยอุดหนุนเงินงบประมาณมาอย่างท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตเพื่อจัดกิจกรรมดีๆเพื่อตอบโจทย์พี่น้องประชาชน แต่วันนี้ผมจะเอาข่าว มาเล่าให้ท่านฟังสักเล็กน้อยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานั้นผมได้เจอกับท่าน นายแพทย์ธเรศ อดีตอธิบดีกรมควบคุมโรคอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข เดี๋ยวนี้พอท่านเกษียณเสร็จเรียบร้อย ท่านก็มาทำงานให้กับสภากาชาดไทย ท่าน ในนามของสภากาชาดไทยนั้นจะจับมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต รณรงค์ให้พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนั้นได้รักสุขภาพ โดยการผ่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหรือท้องถิ่นหรือชมรมต่างๆในจังหวัดภูเก็ตเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคนในจังหวัดภูเก็ตได้มีสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งที่ท่านบอกผมมาว่า คนไทยทั่วทั้งประเทศ หากติดโควิดแล้ว25%จะมีโรคเบาหวานตามมาอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าคนที่เป็นโควิด100 คนที่ผ่านมาแล้วนั้นท่านมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็น เบาหวาน 25 คน วันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาคมกีฬา เทศบาลนครภูเก็ตหรือชมรมต่างๆอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนั้น ทำสิ่งที่ถูกต้องมาถูกทางแล้ว แม้กระทั่งอบจ.ได้จัดเรื่องของ3อ3อ่างไม่ว่าอ่างเก็บน้ำบางวาดอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำและอ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ซึ่งผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่าในวันที่ 23 มิถุนายนนี้เราจะจัดการเดินวิ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของปี 2567 ท่านใด ลงทะเบียนไปแล้วบังเอิญว่าเสื้อท่านไม่ได้ท่านอย่ากังวลครับท่านใส่เสื้ออะไรก็ได้ครับเพื่อสุขภาพของเรานั้นท่านสามารถไปได้ที่คลองกระทะในวัน อาทิตย์ที่ 23 เวลา 17 นาฬิกาตรง ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกคนที่มาในงานวันนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์ ในเรื่องของความรักความสามัคคีและประโยชน์กับพี่น้องของตัวเราเองด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตและคณะกรรมการการจัดการแข่งขันครั้งนี้ขอบคุณเทศบาลอีกครั้งขอบคุณ สมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันและวันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มาคนเดียวผมพาเจ้าหน้าที่ที่จัดเรื่องเงินอุดหนุนให้กับท่องเที่ยวและกีฬาด้วยเป็นตัวแทนของ กองการท่องเที่ยวและกีฬาผอ.อ้อมเดือนและคณะครับฝากให้พวกเราปรบมือนิดนึงครับ เพราะ ผมเองเก่งคนเดียวไม่ได้ครับวันนี้ผมต้องมีทีมงานที่เป็นพี่ๆน้องๆมาช่วยกันขอบคุณเทศบาลนครภูเก็ตขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเรื่องนะครับผมขออนุญาตเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตที่เรียกว่าภูเก็ตเกมประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขออนุญาตในลำดับต่อไปเราจะมีปุ่มกดในหน้าเวทีขอเชิญท่านประธานและก็ ทุกภาคส่วนนะครับยืนเป็นรูปตัววีนะครับ เดี๋ยวการนี้เล่นขอเรียนเชิญท่านนายกเรวัต อารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยรองนายก เทศมนตรีนครภูเก็ตครับคุณประสิทธิ์สินสวภาคตรงนั้นนะครับ พร้อมด้วยคณะยืนเป็นรูปตัววีนะครับขยับ วีมาหน่อยครับโอเคครับได้ให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพเดี๋ยวขออนุญาตนับ 5 4 3 2 1 ถึงจะเอามือกดนะครับอย่าเอามือไปค้างนะฮะ ทุกอย่างพร้อมนะครับพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับสำหรับการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตหรือว่าภูเก็ตเกมครับเตรียมความพร้อมครับ 5 4 3 2 1เอาครับ โอเคครับขออนุญาตท่านนายก ยืนบนเวทีสักครู่นะครับพร้อมกันนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ move